เจ้าพระยาปีเศษเบอร์หกเนี่ยก็จะสวยงามมากจริงๆท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวก็อดใจบ่ไหวก็โยกเต้นนำเนาะ สาวอ้วนสาวอ้วน มาเบิ่งนักท่องเที่ยวโยกเต้น
乐队
ตอนนี้รับชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวเตรียมตัว
呈现
ไปดินเนอร์
特别的表演，
ไปสนุกสนานอยู่บนเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ
圣诞树，它随着音乐闪烁，并一个灯光，结合泰国乐器与西方乐器。
สวยงามมากสุดยอดมากเด้อท่านผู้ชม มาชมนักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะจะเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมโอ้โห นี่จะไกลแน่เด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเขยภูไทเข้าใกล้ บ่ได้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่านักท่องเที่ยวจะยืนเต็มเลยมายืนเต็มกันเลยเนาะท่านผู้ชม สบายดีครับท่านผู้ชมเขยภูไทมาอีกแล้วเด้อมาอีกแล้วเด้อ เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้เขยภูไทพามาชมนักท่องเที่ยวลงเรือดินเนอร์อยู่ไอคอนสยามเจ้าพระยาปีเสกกำลังล่องเข้ามาแล้วเบอร์หกเด้อท่านผู้ชม มารับชมกับเขยภูไทเลยเนาะท่านเลอะเลยเนาะท่านผู้ชม เจ้าพระยาปีเศษเบอร์หกเนี่ยก็จะสวยงามมากจริงๆท่านผู้ชม ทีมงานในเรือกำลังเตรียมเสือกสาวเสือก ไว้มัดเสาเรือเนาะ ท่านผู้ชม โอ้โห ดูบรรยากาศตอนเรือรถค่อยๆล่องเข้ามารับนักท่องเที่ยว ลงไปเรือดินเนอร์เนาะ สี่ร้อยแปดสิบสองท่านเด้อท่านผู้ชมเจ้าพระยาปีเศษเบอร์หกเนี่ย
Ladies and gentlemen,
เรือลำนี้จะมีเอกลักษณ์ แบบนี้เนาะ
welcome to Chao Phraya Princess Cruise.
จะคึก คืนเหมือนกัน
We will warmly take care of you with our best service.
นักท่องเที่ยวก็อดใจบ่ไหวก็โยกเต้นนำเนาะ สาวอ้วนสาวอ้วน มาเบิ่งนักท่องเที่ยวโยกเต้น เขาเจ้าจะม่วนจะคึกคืนเนาะ
อีกสักครู่เรารับชมการแสดงพิเศษ The Iconic Christmas Symphony
นี่คือบรรยากาศสวยๆงามๆตอนนักท่องเที่ยวจะลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ
Dear
โอ้ สาวอ้วนแอลดีจริงๆเนาะ โยกเบาๆ
Dear customers, Icon Siam proudly present a special performance, the Iconic Christmas Symphony. In this moment, this magical Christmas tree will light up and sparkle in harmony with the music, blending the sound of traditional Thai music
ตอนนี้กำลังต่อแถวเรียนแถวเรียนคิวกันเนาะ
with international instruments, creating a beautiful melody that spread joy to everyone celebrating by the Chao Phraya River. 亲爱的顾客，ไอคอนสยาม私人的天地
ตอนนี้รับชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวเตรียมตัว
为很荣幸为您呈现
ไปดินเนอร์
一场特别的表演
ไปสนุกสนานอยู่บนเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ
——Iconic Christmas Symphony 圣诞树。它随着音乐闪烁，并以后灯光，结合泰国乐器与西方乐器的优美旋律，为大家在湄南河送出的幸福。
บรรยากาศจะคึกคืนมาก
I get it. She said seven fifty.
อยู่ไอคอนสยามในการท่องเที่ยวจะทันสมัยมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เป็นที่จ้องตาต้อง จ้อง จ้องตา ถูกใจนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเที่ยวตรงนี้เนาะ ใครๆก็อยากมาเที่ยวตรงนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เมื่อก่อนเขยภูไทก็บ่เคยมาจ้าเทื่อ แต่เดี๋ยวนี้เขยภูไทเคยภูไทมาบ่อยมากเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าเขยภูไทพานัก พาท่านผู้ชมทุกคนมาเที่ยวเนาะ พามาเที่ยวมาชมบรรยากาศ จะได้ตื่นตาตื่นใจกับเหมือนกับเขยภูไทเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่คือบรรยากาศสวยๆงามๆยามค่ำคืนเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนแก่เขาเจ้าก็มาเหมือนกันเนาะ คนมีอายุ ขอโทษเด้อครับที่พูดคนแก่ คนมีอายุเขาเจ้าก็มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ หัวยองหัวยุ่งก็มานำเนาะ นี่จะเป็นสไตล์ทรงผมเขาเจ้าเด้อท่านผู้ชม คนไทยพูดเล่นหัวยองหัวยุ่งเนาะ จะเป็นสไตล์การแต่งตัวสาวฝรั่งเนาะ ฝรั่งผิวขาว นี่คือไทยจะให้เบิ่ง มุมสวยๆสูงๆงามๆ และก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินออกมาแต่ห้างไอคอนสยามด้วยนะ โอ้โห สวยงามมากสุดยอดมากเด้อท่านผู้ชม มาชมนักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะจะเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมโอ้โห นี่จะไกลแน่เด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเขยภูไทเข้าใกล้ บ่ได้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่านักท่องเที่ยวจะยืนเต็มเลยมายืนเต็มกันเลยเนาะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศสวยๆงามๆตอนนักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์ ไปดื่มไปสังสรรค์เนาะ จะมีเครื่องดื่ม ของกินเยอะแยะมากมาย บรรยากาศยามค่ำคืนจะสวยงามเสมอเด้อท่านผู้ชมถ้ามีไฟแสงสีเนาะ ถ้าไม่มีไฟแสงสีเขยภูไทบอกว่าสวยงามไม่ได้แล้วกลัวมากเนาะ แต่นี่โหไฟแสงสีนี่ทำให้คนมาเที่ยวได้ มีเสียงเพลงด้วยทำให้คนสนุกได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้คลิปนี้เขยภูไทจะขอลาจบสำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าเพื่อเป็นกำลังใจเขยภูไทขอบคุณครับ